ถึงจุดที่มันจะให้ทาน มันก็จำเป็นต้องให้ทาน นั้นเพราะเหตุนั้นนักบวชเนี่ยจึงไม่มีคำว่าทานมีแต่ศีลสมาธิปัญญาเพราะก้าวล่วงทานมาแล้ว อาตมาเหลือเวลาไม่กี่วันนะจะแต่งงานแล้ว มันก็ตัดสินใจวินาทีสุดท้ายว่าบวชดีกว่า อย่างไรเสียนึกถึงเวลาในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ร้อยปีของเราเท่ากับหนึ่งวันที่นั่น ห้าสิบปีของเราเท่ากับหนึ่งวันบนสวรรค์ชั้นจาตุม ถ้าอย่างนั้นเราเกิดมานี่ไม่ถึงร้อยปีก็ไม่ไม่ถึงหนึ่งวัน ของสวรรค์เอาเป็นว่าวันนี้เราอย่าแต่งงานเลยดีกว่า บวชบูชาพุทธเจ้าสักชาติหนึ่งที่อย่างนี้ก็แข็งใจต้องโกหกผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าซึ่งเขาเตรียมอะไรหมดแล้ว เมื่อผู้เฒ่าไม่เข้าใจว่าเราจะไปบ้านนอกแล้วจะกลับมาอนุญาตให้วันหนึ่งอาตมาก็ ไปซื้อบาตรไปซื้อกลดไปซื้อผ้าจีวร แล้วก็ขึ้นรถไฟกลับไปบวชที่หนองคาย บวชก็ไม่เหมือนชาวบ้านไม่มีใครแห่ใครแหนนะ อุ้มบาตรเดินอ้อมโบสถ์คนเดียวจกโลกจกโลกไปงั้นนะ แล้วก็มีแม่ชีที่อยู่ในวัดเขาว่าสงสารนาคกำพร้าไม่มีใครแห่ไม่มีเจ้าภาพไปช่วยแห่นาคอีกที อาตมาเดินแล้วคนเดียวรอบครึ่งเขาก็ไปช่วยแห่อีกสามคนรอบครึ่งเป็นสามรอบ แล้วก็เข้าไปบวช พอบวชออกมามีโยมคนหนึ่งเป็นชาวกรุงเทพหรือชาวสระบุรีเนี่ย ชื่อว่าโยมเฉลียว แกไปนั่งรอพอบวชแล้วก็มีบาตรเดินออกมาก็ยกมือใส่หัวขอใส่บาตรพระใหม่ เอาเงินมาใส่ในบาตรจำได้ว่า สี่สิบกว่าบาท ทำให้อาตมาคิดว่าเรายังไม่ได้ทำอะไรเลย เพียงแต่บวชปั๊บเนี่ยก็มีคนใส่บาตรนี้คือมรดก ที่เรียกว่า มรดกของพระพุทธเจ้า เราบวชมาไม่ถึงชั่วโมงเราก็ได้รับมรดกอันนี้แล้ว เราจำเป็นจะต้องรักษามรดกของพระศาสดาอย่างดีงาม